Sin ถึงผอมแต่น่ารักนะ
เธอคงพอรู้ ในสิ่งเหล่านี้ เคยมีเธอกันก่อนไหม เธอคงพอรู้ จากทุกความเป็นไป ในวันที่สองเราใกล้กัน แม้ให้วันนั้น ยังอยู่เพียงฝัน เป็นแค่เพียงเมื่อวานผ่านไป เธอคงพอรู้ ในว่านานเพียงใด ไม่นานเกินไปให้ใจ ฉันจำ จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้ง มีเธอและฉัน รู้สึกครั้งนี้ ยังไง ให้เป็นความคิดถึง แม้ นานเท่าไร เธอจะอยู่ ในใจ เป็นเรื่องจริงในความทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืนย้อนคืนวัน ให้หวนได้ไหม ทำได้เพียงคิดถึง นับจากนี้ไปเธอจะอยู่ในใจ เป็นเรื่องจริงในความ ทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้ จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้ง มีเธอและฉัน รู้สึก ครั้งนี้ ยังไง ให้เป็นความคิดถึง แม้ นานเท่าไรเธอจะอยู่ ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ โอ้ จะเก็บมันเอาไว้ โอ้ จะเก็บมันเอาไว้ ขอบคุณครับ
โอ้โห เพราะมาก เมื่อกี้ซึ้งมาก
สวัสดีครับ
เรื่องจริงนะคะ จาก Sin Singular นั่นเอง ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เพลงเพราะ เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วแหละว่าเพลงนี้ Sin เป็นคนแต่งด้วย
ใช่ครับ
แต่งทำนองด้วยใช่ไหมคะ
ครับเนื้อร้องทำนอง
ได้แรงบันดาลใจอะไรมาถึงแต่งเรื่องจริงเพลงนี้ได้
ก็แรงบันดาลใจคงคงมาจากอ่าพล็อตเรื่องที่พี่แดนเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
ก็เลยมาเป็นเป็นเป็นเพลงนี้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ นานไหมใช้เวลาแต่งเพลงนี้
ก็ เราก็เกินเกินเวลาที่พี่แดนวางไว้พอสมควรเหมือนกันก็เกรงใจเกรงใจพี่แดนเหมือนกันฮะแต่ว่าก็ก็อยากให้แบบทุกอย่างมันดีที่สุดนะ
ค่ะ ค่ะ ไหนๆเนี่ยวันนี้เราจะได้ดู หนังเรื่องคืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์แล้ว
ครับ
ถ้า Sin มีเวลาแค่คืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์ Sin อยากจะทำอะไรกับคนที่ Sin รักมากที่สุดคะ
จริงๆแล้วเวลาเวลาสั้นมากนะครับ
ค่ะ
ก็
เวลาสั้นเหรอ
สองวันสองคืนก็
อยากอยากอยู่อยากอยู่นานๆกว่านี้
ใช่ใช่แต่แต่เอ่อจริงๆถ้ามีเวลาเท่านั้นคง คงทำอะไรก็ได้แต่ขอให้ได้อยู่กับคนที่รักนะครับ
โอ้โห นี่ทำหน้าจิ้นใหญ่เลยนะเขาคิดว่าเป็นตัวเอง จิ้นใหญ่เลยอะเคิร์ฟตาเยิ้มเลยเมื่อกี้ ค่ะ หัวเราะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวให้ Sin ฝากอะไรเล็กๆน้อยๆกับแฟนคลับแล้วก็รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยค่ะ
ได้ครับก็ Sin เอ่อฝากหนัง เรื่องแรกของพี่แดนด้วยละกันครับคืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์นะฮะก็เป็นเป็นการกำกับครั้งแรกของพี่แดนนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกของ
ค่ะ ค่ะ
Sin เหมือนกันที่เอ่อได้แต่งเพลงประกอบภาพยนตร์นะฮะก็
อืม ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบ
ชอบไหมชอบไหม เห็นเมื่อกี้ตอนที่ Sin ร้องอยู่ใช่ปะข้างล่างอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย พร้อมกันใหญ่เลยอ่ะ อ่ะตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับ Sin ด้วยนะคะ Sin Singular ค่ะ ยิ่งฟังเพลงนี้แล้วได้ไปดูหนังด้วยรับรองว่าสนุกกันแน่นอน เมื่อกี้เราฟังเพลงช้าๆกันแล้ว หลังจากนี้เราจะ upbeat ขึ้น